วันนี้มีสินเชื่อใหม่มาแนะนำ เปิดตัวเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน หกเจ็ด ที่ผ่านมา ให้กู้เริ่มต้นที่ สามพัน บาทไปจนถึง หนึ่งแสน บาท สมัครผ่านแอปทุกขั้นตอน ไม่ต้องใช้เอกสารพร้อมแล้วไปดูรายละเอียดกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ THANYARAT มาพร้อมกับสินเชื่อใหม่จากธนาคารทหารไทยธนชาต หรือ ที ที บี จะเป็นสินเชื่อหมุนเวียน เป็นสินเชื่อประเภทหมุนเวียนที่หลายคนต้องการ เพราะว่าคุณสมบัติเขาก็คือเมื่อเรามีการจ่ายคืน วงเงินนั้นก็จะสามารถกลับมาใช้ใหม่ได้อีกครั้ง ก็คือสมัครเพียงแค่ครั้งเดียว สามารถใช้วงเงินได้ตลอดอายุสัญญาเงินกู้ค่ะ ก็จะเหมาะกับคนที่ทำธุรกิจที่นำเงินออกมาหมุนเวียนก่อน นั่นก็คือบัตรกดเงินสด ที ที บี แฟลช นาโน ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ เขาก็มีบัตรกดเงินสดอยู่แล้วหนึ่งตัวที่ชื่อเหมือนกัน ก็คือบัตรกดเงินสด ที ที บี แฟลช ถ้าตัวนั้นนะคะ ก็จะมีดอกเบี้ยอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สำหรับตัวใหม่นี้ก็จะมีคำว่า นาโน ต่อท้าย แล้วก็จะเป็นสินเชื่อประเภท นาโนไฟแนนซ์ ก็จะมีอัตราดอกเบี้ยที่สูงกว่าอยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ แต่ทางธนาคารก็จะมีอัตราดอกเบี้ยพิเศษให้ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในหัวข้อรายละเอียดสินเชื่อค่ะสำหรับสินเชื่อ ที ที บี แฟลช นาโน เปิดให้บริการเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน หกเจ็ด ที่ผ่านมา เป็นสินเชื่อดิจิทัล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สมัครและก็ทำทุกขั้นตอนผ่านแอป ที ที บี Trust เป็นแอปหลักของธนาคารทหารไทยธนชาต ที่ไม่ต้องใช้เอกสารในการสมัคร หลังจากเราสมัครเสร็จก็จะรู้ผลทันทีเลย ฟังดูเหมือนง่ายใช่ไหม แต่เขาก็มีเงื่อนไขสำคัญอยู่หนึ่งข้อค่ะ ก็คือเราจะต้องเป็นลูกค้าปัจจุบันที่เข้าเงื่อนไขของธนาคาร หรือที่เราเรียกว่าต้องได้รับคำเชิญก่อนถึงจะสามารถสมัครได้ค่ะ อันดับแรกก็คือเราจะต้องเป็นลูกค้าปัจจุบันของธนาคารก่อน ถ้าเข้าเงื่อนไขทางธนาคารจะส่งคำเชิญมาให้เราค่ะ ก็จะส่งมาทาง เอส เอ็ม เอส ถ้าพูดถึง เอส เอ็ม เอส ระหว่างของธนาคารและของมิจฉาชีพ เพื่อไม่ให้สับสน ถ้าเป็นของธนาคาร เขาจะแจ้งข้อความมาให้เรารับทราบเท่านั้น จะไม่มีการแนบลิงก์ให้เรากดเด็ดขาด ถ้าเราเจอข้อความและมีลิงก์ให้เรากดอย่าหลงเข้าไปกดเด็ดขาดนะคะ และอีกหนึ่งช่องทางเขาจะส่งมาทางข้อความแจ้งเตือนในแอป ที ที บี Touch ค่ะ และสินเชื่อนี้จะให้กู้เริ่มต้นตั้งแต่ สามพัน บาทไปจนถึง หนึ่งแสน บาท จะคิดอัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอก ไม่เกิน สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ บางคนอาจจะได้ดอกเบี้ยน้อยกว่า สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เพราะว่าเขามีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยค่ะ ถ้าเราได้ดอกเบี้ยพิเศษจะมีเจ้าหน้าที่โทรแจ้ง หรือมี เอส เอ็ม เอส แจ้งให้เราทราบ สำหรับโปรโมชั่นดอกเบี้ยของ ที ที บี แฟลช นาโน จะมีทั้งหมด สอง รูปแบบด้วยกัน ในรูปแบบที่หนึ่งชื่อว่าเงินสดผ่อนชิวๆ จะเป็นการโอนเงินสดเข้าธนาคารด้วยดอกเบี้ยพิเศษค่ะ ส่วนว่าเราจะได้ดอกเบี้ยในเรทไหน ทางธนาคารจะเป็นคนพิจารณาให้ สำหรับการผ่อนเขาจะกำหนดให้เราผ่อนคืนเป็นงวดๆเท่ากัน จะให้เลือกตั้งแต่ สาม งวด หก งวด สิบสอง งวด และนานสูงสุดอยู่ที่ สิบแปด งวด แต่ถ้าเป็นลูกค้าใหม่ที่เพิ่งได้รับการอนุมัติ จะได้ดอกเบี้ยอยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ มาดูในรูปแบบที่สองกันบ้างค่ะ ก็คือเงินสดสั่งได้ จะโอนจากวงเงินบัตรเข้าบัญชีเหมือนกัน แต่จะแตกต่างกันตรงที่จ่ายคืน จะสามารถจ่ายขั้นต่ำอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ของยอดเงินตามใบแจ้งยอด และคิดอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เขาจะกำหนดให้เราจ่ายเริ่มต้นได้ที่ สามเปอร์เซ็นต์ เราสามารถจ่ายได้มากกว่าขั้นต่ำค่ะ เช่น ถ้าเราจ่ายเข้าไป สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เงินในส่วนที่เราจ่ายเกินตรงนี้มันจะวิ่งไปตัดยอดเงินต้น และจะทำให้เราจ่ายดอกเบี้ยลดลง และผ่อนสั้นขึ้นค่ะ สินเชื่อนี้สามารถโอนเงินสดได้ ไม่มีค่าธรรมเนียม และไม่มีการคิดค่าธรรมเนียมบัตรด้วยค่ะต่อมาค่ะมาดูคุณสมบัติกันบ้างจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สอง กลุ่มด้วยกัน ก็คือกลุ่มที่มีรายได้ประจำ และกลุ่มที่ประกอบธุรกิจส่วนตัว ไปดูกลุ่มที่มีรายได้ประจำกันก่อนค่ะ หนึ่ง จะต้องมีสัญชาติไทย สอง มีอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปไปจนถึง หกสิบ ปี มีรายได้ตั้งแต่ เก้าพัน บาทขึ้นไปต่อเดือนค่ะ มีอายุงาน สี่ เดือนขึ้นไป และสุดท้ายเป็นลูกค้าปัจจุบันที่เข้าเงื่อนไขของธนาคารค่ะต่อไปค่ะไปดูคุณสมบัติฝั่งผู้ประกอบการธุรกิจส่วนตัวกันบ้างค่ะ หนึ่ง สัญชาติไทย สอง มีรายได้ตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนขึ้นไป สาม ทำธุรกิจในประเทศไทยไม่น้อยกว่า สอง ปีขึ้นไป และที่สำคัญค่ะจะต้องเป็นลูกค้าปัจจุบันที่เข้าเงื่อนไขของธนาคารด้วย และสุดท้ายเลยค่ะมาดูวิธีการเช็คคำเชิญในแอป ที ที บี Touch ในหน้าแอปให้กดปุ่มคำว่าสมัคร เลื่อนลงมากดปุ่มสินเชื่อ เลือกสินเชื่อค่ะ เลือกวงเงินพร้อมใช้แฟลช พอกดเข้าไปถ้าเราเห็นสินเชื่อแฟลชนาโน แปลว่าเราได้รับคำเชิญแล้วค่ะ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของสินเชื่อใหม่ ที ที บี แฟลช นาโน ถ้าใครได้รับคำเชิญแล้วก็อย่าลืมศึกษาเพิ่มเติม ก่อนสมัคร แนะนำให้กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวเท่านั้นค่ะ และในช่วงนี้นะคะก็จะมีสินเชื่อตัวใหม่ๆออกมาค่อนข้างเยอะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้THANYARATขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ